นายสัตวแพทย์ปรีชาพวงคำแพทย์โรงพยาบาลช้างของมูลนิธิเพื่อนช้างจังหวัดลำปางพาไปดูสภาพพลายทองดีวัย 2 ปีที่ถูกส่งเข้ามาพักรักษาอาการที่โรงพยาบาลช้างในสภาพใต้คางบวมเป่งอย่างเห็นได้ชัดแต่ลูกช้างยังคงกินน้ำกินหญ้าได้ตามปกติแม้จะป่วยอยู่ก็ตาม ทั้งนี้ช้างพลายทองดีถูกส่งตัวมาเมื่อ 3 วันก่อนในสภาพที่คอบวมเจ็บใต้คางมีอาการอ่อนเพลียกินหญ้าและน้ำได้น้อยทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่เร่งให้การดูแลรักษาทันทีโดยการตรวจสอบสภาพร่างกายให้ยาปฏิชีวนะอาหารเสริมและวิตามินนอกจากนี้ยังเจาะเลือดไปส่งตรวจสอบเพื่อหาผลเลือดและการติดเชื้อพบว่าค่าเลือดต่ำซึ่งหมายถึงว่าช้างอาจติดเชื้อโรคชนิดร้ายแรงชนิดหนึ่งและน่าห่วงว่าช้างพลายทองดีโอกาสที่จะรอดนั้นมีเพียง 30% เท่านั้นจึงต้องพยายามทุกวิถีทางในการรักษาชีวิตช้างเชือกนี้ให้ปลอดภัยมากที่สุด มีรายงานเข้ามาว่าในปี 2558 มีช้างเล็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีล้มไปแล้วถึง 3 เชือกที่ป่วยลักษณะเดียวกับช้างพลายทองดีดังนั้นควานช้างจึงต้องเฝ้าจับตาช้างเล็กเป็นพิเศษในช่วงนี้